สวัสดีครับ วันนี้มดเอ็กซ์จะพา FC ทุกท่านมาเยี่ยมชม วัดที่งดงามอีกแห่งหนึ่งในย่านธนบุรี วัดขุนจันทร์นะครับ จะตั้งอยู่บริเวณเทอดไทซอย 28 วัดขุนจันทร์สร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2380 โดยพระยามหาอำมาตยาธิบดี ตั้งชื่อวัดขุนจันทร์ เนื่องจากในโอกาสที่ได้รับชัยชนะจากศึกที่เวียงจันทร์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับพระราชทานนามว่าวัดวรามาตยภัณฑ์สาราราม สถาปัตยกรรมและจิตรกรรมภายในวัดจะเป็นแบบไทยผสมพม่า มีวิหารหลวงพ่อโต วิหารหลวงพ่อหยกขาว วิหารเจ้าแม่กวนอิม พระพุทธรูปปางไสยาสน์ ภายในวัดจะมีพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ รูปปั้นพระราหู ท่านที่มีจิตศรัทธาสามารถเดินทางมาสะเดาะเคราะห์ แก้ปีชง ไหว้พระราหู ได้กันเป็นประจำ การเดินทางมายังวัดก็สะดวกสบาย เดินทางโดยรถโดยสารประจำทางที่ผ่านถนนเทอดไท เช่นรถเมล์สาย 4 หรือรถ และรถ4ล้อเล็กที่มีให้บริการกันตลอด วัดขุนจันทร์จะตั้งอยู่ริมคลองบางหลวง เยื้องกับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ